สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Modern Law Academy อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่มาตรา สามสิบเจ็ด ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาค่ะ ซึ่งมาตรา สามสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นเรื่องคดีอาญาเลิกกันค่ะ มาตรา สามสิบเจ็ด คดีอาญาเลิกกันได้ ดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง ในคดีมีโทษปรับสถานเดียว เมื่อผู้กระทำผิดยินยอมเสียค่าปรับในอัตราอย่างสูงสำหรับความผิดนั้น แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ก่อนศาลพิจารณา อนุสอง ในคดีความผิดที่เป็นลหุโทษ หรือความผิดที่มีอัตราโทษไม่สูงกว่าความผิดลหุโทษ หรือคดีอื่นที่มีโทษปรับสถานเดียวอย่างสูงไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือความผิดต่อกฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากร ซึ่งมีโทษปรับอย่างสูงไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เมื่อผู้ต้องหาชำระค่าปรับตามที่พนักงานสอบสวนได้เปรียบเทียบแล้ว อนุสาม ในคดีความผิดที่เป็นลหุโทษ หรือความผิดที่มีอัตราโทษไม่สูงกว่าความผิดลหุโทษ หรือคดีที่มีโทษปรับสถานเดียวอย่างสูงไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือเกิดในกรุงเทพมหานคร ซึ่งผู้ต้องหาชำระค่าปรับตามที่นายตำรวจประจำท้องที่ ตั้งแต่ตำแหน่งสารวัตรขึ้นไป หรือนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรผู้ทำการในตำแหน่งนั้นๆได้เปรียบเทียบแล้ว อนุสี่ ในคดีซึ่งเปรียบเทียบได้ตามกฎหมายอื่น เมื่อผู้ต้องหาได้ชำระค่าปรับตามคำเปรียบเทียบของพนักงานเจ้าหน้าที่แล้ว คดีอาญาเลิกกันตามอนุมาตราหนึ่งนะคะ จะเกิดจากความประสงค์ของผู้กระทำความผิดเอง หากยินยอมเสียค่าปรับในอัตราอย่างสูง เพื่อแลกกับการไม่ถูกตั้งข้อหา คดีอาญาย่อมเลิกกันค่ะ โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากผู้เสียหายเลย เช่น ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีโทษปรับสถานเดียวอย่างสูงไม่เกิน หนึ่งพัน บาท เมื่อผู้กระทำความผิดถูกควบคุมไปยังสถานีตำรวจแล้วยินยอมเสียค่าปรับทันที โดยยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาคดีอาญาย่อมเลิกกันค่ะ พนักงานสอบสวนจะใช้ดุลพินิจไม่ยอมรับชำระค่าปรับไม่ได้ อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าผู้กระทำความผิดจะถูกตั้งข้อหาและตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว ผู้นั้นก็ยังสามารถใช้สิทธิตามข้อนี้ได้ค่ะ เพราะว่าจะมีระยะเวลาก่อนที่ศาลจะพิจารณาค่ะ แต่ในกรณีที่ตกเป็นผู้ต้องหา แล้วพนักงานสอบสวนมีอำนาจเปรียบเทียบปรับได้ตามอนุมาตราสอง ถ้าเป็นคดีที่มีโทษปรับสถานเดียวอย่างสูงไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และแม้จะมีการฟ้องคดีต่อศาลและตกเป็นจำเลยแล้ว หากนำค่าปรับในอัตราอย่างสูงไปชำระแก่เจ้าพนักงานคดีก่อนศาลเริ่มพิจารณา ซึ่งมีซึ่งมีความหมายว่าก่อนศาลอ่านและอธิบายฟ้องให้กับจำเลยฟัง คดีอาญาก็เลิกกันตามอนุหนึ่งได้ค่ะ บทบัญญัติตามมาตรา สามสิบเจ็ด นะคะ โดยเฉพาะอนุหนึ่งเนี่ยจะไม่ใช่การเปรียบเทียบโดยตรง เนื่องจากถ้าผู้กระทำความผิดยินยอมชำระค่าปรับในอัตราโทษอย่างสูง คดีระงับไปทันที พนักงานสอบสวนไม่มีดุลพินิจเป็นอย่างอื่นได้ค่ะ ในกรณีที่เปรียบเทียบไม่ชอบนะคะ คดียังไม่เลิกกัน พนักงานสอบสวนต้องกลับมาเริ่มสอบสวน เพราะการเปรียบเทียบไม่ถือเป็นการสอบสวน แต่ต้องสอบสวนและฟ้องต่อศาลภายในอายุความหนึ่งปี เพราะคดีเปรียบเทียบได้ทั้งหมดมีอายุความเพียงหนึ่งปีค่ะ นับแต่วันกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบห้า อนุห้า พนักงานสอบสวนที่ใช้อำนาจเปรียบเทียบจึงต้องระวังเพราะความไม่ชอบในการเปรียบเทียบเกิดได้หลายกรณี เช่นผู้เสียหายไม่ให้ความยินยอม ความผิดไม่อยู่ในเกณฑ์เปรียบเทียบได้ หรือแม้กระทั่งการเปรียบเทียบคดีที่ขาดอายุความไปแล้วเป็นต้นค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับมาตรา สามสิบเจ็ด ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา สำหรับเพื่อนๆที่ฟังจนมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ